เมื่อวานได้บอกไปแล้วว่า คราวนี้จะมีคำสอนภาคคำสอนสุดท้ายของภาคแรกแห่งวิถีจิต ซึ่งสอนจบตรงนี้แล้วก็จะขึ้นภาคที่สอง เป็นภาคของโคตภูญาณ แต่คำสอนภาคสุดท้ายคำสอนสุดท้ายของภาคนี้ก็คือ ต้องแยกความรู้สึกออกจากความคิด พอให้แยกความรู้สึกออกจากความคิดเราก็จะได้เห็นบทเรียนใหม่เกิดขึ้นในความรู้สึกว่า หลายคนก็รู้สึกหลากหลายมาก เช่นบางทีเรารู้สึกง่วงเมื่อยเปรี้ยเพลีย ปวดเจ็บ เหล่านี้เป็นความคิดหรือความรู้สึก เป็นความรู้สึกแต่ไม่มีปัญญาหรือไม่มีกำลังพอที่จะปลดเปลื้องออกจากพันธนาการแห่งความรู้สึกนั้น นั่นเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่า สติสัมปชัญญะเรายังไม่แกร่งพอ เอ่อไม่เหมือนกับบุรุษสตรีที่เห็นมูดคูดแล้ววิ่งหนี แต่กลับเราเห็นความรู้สึกแล้วกลับกลายเป็นว่าติดในความรู้สึกนั้น เช่นเห็นความง่วงความเมื่อย ก็จับความง่วงความเมื่อยมาเป็นอารมณ์ พูดงี้เข้าใจไหม แล้วก็เลยง่วงมันเมาต่อไปอย่างนั้น มันเหมือนกับเห็นเดินไปเจอกองขี้แทนที่จะหลีกเอาตีนเหยียบแล้วขยี้ ให้มันเละติดตีนกับมันแล้วก็ดมอีกต่างหาก มันโง่หรือมันฉลาด มันบ้าหรือมันดี เออทั้งโง่ทั้งบ้าแล้วกูสอนอยู่ได้ยังไงสอนคนโง่คนบ้า รู้รู้อยู่ว่า ไอ้ความรู้สึกที่มันเป็นอกุศล เป็นของไม่ดีเราต้องละเสีย ความรู้สึกใดที่เป็นกุศลเป็นของดีต้องทำให้เจริญขึ้น ตามคำสอนในโอวาทปาติโมกข์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทำดีไอ้ไม่ทำชั่วทำดี ทำใจนี้ให้ผ่องใสแม้ความรู้สึกก็เป็นชั่วเป็นดีได้ไหม เออ กูก็แปลกใจเหมือนกันอ่ะสอนให้เห็นความรู้สึกให้แยกความรู้สึกออกจากความคิดพอไปเจอไอ้ความรู้สึกที่มันกำลังเมาโอ้โหนี่นะบรรยากาศอย่างนี้นะ หมอนสักใบหนึ่งนะอ่อนๆนะโอ้โห กลสบาย ไม่เห็นโทษเห็นภัยของวัฏฏะ นี่แสดงว่าขาดอะไรมีสติแต่ขาด ปัญญาไม่มีปัญญานะเนี่ยนี่คือปัญญายังไม่เกิดถามว่ารู้ไหมว่าง่วง รู้สึกไหม รู้สึกตัวนั้นแหละเป็นตัวสติ แต่ไม่มีปัญญาจะดึงตัวเองออกคือไม่ทำให้แจ้งไงไม่ทำให้สว่างไง ไม่ทำให้แจ้งไม่ทำให้สว่างเลยไม่ปลดเปลื้องตัวเองออกจากความง่วงและพันธนาการแห่งความรู้สึกของอารมณ์ง่วงนั้น อย่างนี้เป็นต้น โอเคนะเราสามารถจะแยกความรู้สึกออกจากความคิดเรารู้แล้วว่าคิดกับความรู้สึกมันต่างกันอย่างไร คิดตัวอย่างเช่น เวลานี้นั่งอยู่แล้วคิดถึงบ้านอย่างเงี้ย นั่งอยู่แล้วคิดว่า เออพรุ่งนี้วันมาฆะผัวจะมารับหรือเปล่าหรือมันจะไปตีกอล์ฟ กูไม่อยู่นี่ผัวมันจะแอบไปทำอะไรลูกมันจะอยู่บ้านดีไหม เมียจะไปเปียร์แชร์แล้วส่งเขาจริงหรือเปล่าหรือมันแอบไม่ยอมส่ง เอาเงินไปซื้อหวยหมดแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร คิด มันมันวุ่นไหม มันฟุ้งไหม มันทำให้เราซ่านไปตามอารมณ์แห่งความคิด วิถีโลกเนี่ยเขาจะมักจะมีคำพูดอยู่เสมอว่า จงคิดอย่าใช้ความรู้สึก อย่าพูดด้วยความรู้สึกแต่จงพูดด้วยความคิดแต่วิถีธรรมน่ะไม่ใช่โดยเฉพาะวิถีธรรมแห่งมรรคาปฏิปทาในมหาสติปัฏฐานสี่เอาความรู้สึกเป็นใหญ่ เพราะความรู้สึกนั้นเป็นของจริงของจริงที่เป็นปัจจุบันจิตและเป็นปัจจุบันธรรมเพราะความคิดไม่ใช่ของจริงถามว่าทำไมไม่ใช่ของจริงเพราะมันไม่ได้เป็นปัจจุบันไง มันเป็นอนาคตซะหมดหรือไม่ก็เป็นอดีตซะเก่าปัจจุบันเนี่ยแม้เราบอกว่าเราคิดในเรื่องปัจจุบันแต่มันก็ยังเป็นความคิดที่ไม่ใช่ชีวิตตัวเองอยู่ดี พูดงี้เข้าใจไหม แม้ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นชีวิตตัวเองหรือเปล่า มันอยู่ในชีวิตมันไม่ได้เป็น แต่มันอยู่ในชีวิตชัดเจนแต่ความคิดเนี่ยมันเป็นชีวิตตัวเองหรือเปล่า เป็นไหม อดีตอนาคตคิดในปัจจุบันเคยคิดไหม คิด คิดในปัจจุบันก็คิดเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นชีวิตแต่มันอยู่ในชีวิต แต่ชีวิตเราจะสิ้นเปลืองไปกับความคิดเนี่ย มากกว่าสิ้นเปลืองกับความรู้สึกถูกไหม น้อยมากที่เราจะบอกว่า เรารู้สึกไม่ค่อยสบายเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะใช้คำนี้น้อยมาก แต่เราจะมีคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ฉันกำลังคิดเรื่องนั้นอยู่คุณกำลังทำอะไรอยู่ฉันกำลังคิดเรื่องนี้อยู่คุณนั่งทำอะไรอยู่กำลังว่างๆก็เลยคิดมันเรื่อยเปื่อยไป ไอ้คนที่พูดอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะตบแล้วขยี้ขยี้ขยี้ อ่ะจริงๆไอ้คำว่าคิดเรื่อยเปื่อยนี่แสดงว่าชีวิตมึงมีอะไรอ่ะ ชีวิตคุณไม่มีอะไรเหลือเลยเนี่ยคุณปล่อยให้มันเรื่อยเปื่อยไปแล้วความรู้สึกคุณก็ตายอารมณ์ปัจจุบันคุณก็ไม่มี แล้วคำว่าปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรม ปัจจุบันคุณไม่มีศูนย์ไปหมดเหลือแต่อะไรก็ไม่รู้แล้วคุณจะมีชีวิตอยู่วันข้างหน้าได้อย่างไร ชั่วโมงต่อไปคุณจะทำอะไรถ้าชั่วโมงนี้คุณยังเลื่อยเปื่อยแล้วฐานแห่งชั่วโมงหน้ามันก็คือฐานที่เกิดจากชั่วโมงนี้ถูกไหม ถ้าชั่วโมงนี้ไม่ปลูกต้นไม้ชั่วโมงหน้าจะมีต้นไม้ให้ปลูกไหม ชั่วโมงนี้ไม่ปลูกมะม่วงชั่วโมงหน้าจะมีลูกมะม่วงให้กินไหม ชั่วโมงนี้ไม่ขุดน้ำไม่ขุดบ่อแล้วชั่วโมงหน้าจะมีน้ำกินไหม เพราะฉะนั้นทั้งหมดชั่วโมงหน้ามันจะดีมันอยู่ที่ชั่วโมงนี้ทำอะไร นั่นคือสำคัญ แล้วชั่วโมงนี้ทำอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่ายอมรับความเป็นชั่วโมงนี้แล้วก็ดีแล้วมันต้องแยกว่าทำอะไรอยู่ในชั่วโมงนั้น ไม่ใช่บอกว่าพอรู้สึกแยกความรู้สึกแล้วเรารู้ว่าความรู้สึกกับความคิดต่างกันอย่างไรแล้วแล้วเราก็อยู่กับความรู้สึกชัดแจ้งแล้วแต่ความรู้สึกนั้นมันพาเราไปลงห้วยลงเหวไปจมปลักอยู่ในกองขี้มูดคูดแล้วก็กลิ้งเกลือกอยู่นั่นน่ะแล้วก็บอกว่ากูรู้สึกแล้วกูรู้สึกแล้วกูรู้สึกแล้วมึงรู้สึกอะไรง่วงครับ มันน่าเหยียบแล้วก็ยี่ไอ้ขี้กองนี้เหลือเกินอ่ะ พูดงี้เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นชั่วโมงต่อไปนี้เนี่ยเป็นชั่วโมงแห่งการแยกจิตความคิดกับความรู้สึกให้มาอยู่กับความรู้สึกชัดเจนแต่ความคิดต้องไม่มี เพราะคิดมันเป็นสิ่งที่เป็นอดีตก็ได้อนาคตก็ได้ถามว่าคิดในปัจจุบันก็ยังคิดอยู่และความคิดนั้นในคิดในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นปัญญาหรือเปล่า เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นปัญญาไหมถ้าคิดในปัจจุบันแล้วเป็นเรื่องของชีวิตเป็นปัญญา แต่ถ้าคิดในเรื่องที่มันไม่ใช่เป็นความจริง พูดงี้เข้าใจไหม คิดในเรื่องที่มันขัดต่อหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ถือว่ามันมันขัดต่อความเป็นจริงถูกไหม อนิจจังถูกเป็นจริงไหม อนิจจังเป็นเรื่องจริง ทุกขังเป็นเรื่องจริงไหม อนัตตาเป็นเรื่องจริงไหม ถ้าคิดอยู่ในสามหลักนี้ก็เป็นวิปัสสนาญาณ แต่ถ้าคิดนอกสามหลักนี้ มันเป็นอะไร สัญญาญาณก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันจะหย่อนญาณปัญญาญาณไม่มีแล้วมันก็ไม่ใช่ชีวิตจริงไม่ใช่ของจริงเพราะคิดในสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง จึงไม่เรียกว่ามันเป็นปัญญา แต่ถ้าคิดในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตารู้ทุกข์เห็นทุกข์รู้ว่าเหตุเกิดทุกข์เป็นอย่างไรทางดับทุกข์อยู่ไหนข้อปฏิบัติแห่งความดับทุกข์เราทำถึงหรือไม่ อย่างนี้เป็นปัญญาไหม เป็นปัญญาเพราะมันเป็นความจริงเพราะคิดอย่างนี้ทำไมจึงเรียกว่าเป็นปัญญาพุทธเจ้าบอกว่าเป็นปัญญาก็เพราะว่ามันพึ่งได้ไง มันพึ่งได้แม้นาทีสุดท้ายของชีวิตแต่ถ้าคิดว่า พรุ่งนี้กูจะทำอะไรกินดีหรือวันนี้กูจะค้าขายอะไรรวย พึ่งได้แค่ไหน อย่างนี้ก็สามปีห้าปีถ้ามันขายฟุกได้กำไรมามันก็กินได้แค่ชั่วชีวิตหนึ่ง พอหมดจากชีวิตนี้ไอ้ทรัพย์ที่ได้กำไรมามันตามมึงไปไหม ไม่ตามลูก มันจึงพึ่งไม่ได้มันจึงไม่ใช่ของจริงความคิดอย่างนี้พุทธเจ้าจึงบอกว่าไม่ใช่ปัญญา แล้วคิดที่จะเป็นปัญญาต้องคิดที่พึ่งได้เป็นของจริงนั่นคือคิดในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา คิดอย่างนี้เป็นวิปัสสนาถามว่าคิดอย่างนี้ห้านาทีมันพึ่งไปได้ถึงสิบปีไหม ได้อย่าว่าแต่สิบปีและสิบชาติก็ได้ เพราะมันตามข้ามภพข้ามชาติเราไปได้แต่คิดว่าวันนี้กูจะขายขนมครกให้รวยเนี่ย พรุ่งนี้กูจะทำขนมครกให้รวยเนี่ยมันพึ่งได้กี่วัน ขนมครกมึงเน่าก็ขายไม่ได้แล้วไม่มีคนไม่มีตังค์ซื้อเราเราก็ขายไม่ได้อีกเห็นไหมพึ่งไม่ได้มันไม่ยาวไม่ยั่งยืนไม่ใช่ของจริง แล้วนาทีสุดท้ายของชีวิตตามไปคิดเรื่องขนมครกเนี่ยพ้นนรกไหม เออ เขาถึงได้บอก ปราชญ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายครูกูนี่แหละกูกูนี่แหละบอกกับพวกมึงว่า แยกความรู้สึกออกจากความคิดซะลูก ไม่ใช่ไม่สอนให้คิดแต่กระบวนการสอนให้คิดน่ะมันต้องอยู่อีกช็อตหนึ่งแม่พูดเป็น เออ เออ ต้องอยู่อีกภาคหนึ่งนั่นคือเป็นภาคของ อะไร ภาคที่สองของวิถีจิตแล้ว เป็นภาคแห่งโคตภูญาณแล้วคิดข้ามภพข้ามชาติแล้ว เออ พูดนี้เข้าใจไหม ตอนนี้เนี่ยภาคนี้ให้แยกความคิดออกจากความรู้สึกแล้วก็แยกความรู้สึกออกจากความรู้สึกเลวๆความรู้สึกเน่าเหม็น ความรู้สึกไม่ดี อะไรบ้างเป็นความรู้สึกเลวๆเน่าเหม็นไม่ดีต้องบอกไหม ง่วงเนี่ยเน่าไหม เมื่อยปวด เป็นความจริงไหม เป็นความจริงแต่ถ้าอยู่ในภาคของโคตภูญาณมันจะต้องแยกออกมาอีกว่า อะไรมึงเมื่อย อะไรคุณปวด เราบอกว่ากายนี้เมื่อยในภาคแห่งโคตภูญาณก็ต้องมาใช้ปัญญาวิเคราะห์ว่ากายนี้เมื่อยเนี่ยกายตรงไหนมันเมื่อย เนื้อหนังเอ็นกระดูกเลือดตับไตไส้ปอดดีเสลดม้ามหัวใจลำไส้อาหาร อาหารเก่าอาหารใหม่ ตรงไหนมันเมื่อย จริงๆของพวกนี้มันมีเมื่อยด้วยเหรอ เนื้อมีเมื่อยด้วยเหรอ ลองตัดเนื้อมาวางสักกองหนึ่งมึงเมื่อยไหมลองถามมันดิ เออมันเมื่อยเพราะเนื้อหรือเนื้อเมื่อยเพราะ เพราะจิตเราคิดว่ามันเมื่อยและอาการของกายที่ไม่ผ่อนคลายไม่สะดวก เลือดลมมันอุดตัน ลมภายในมันอัดอั้นเลยทำให้กล้ามเนื้อมันเกิดอาการกดทับมันไม่คลายไม่ผ่อนมันก็เกิดอาการเมื่อยขบ เหล่านี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยไหม มันต้องคิดต่อไปในโคตภูญาณว่าแล้วไอ้ลมก้อนไหนแล้วมันทำให้เนื้อตัวนี้กูเมื่อยอ่ะ เช่นเนื้อหน้ากูเมื่อยหนังหน้ากูเมื่อยเหลือเกินเนี่ยไอ้ลมก้อนไหน อ่า ทีนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าโอ้ลมแห่งความปรุงแต่ง ลมอัสสาสะปัสสาสะที่เสียดแทงทวารทั้งหลายรุนแรงเกินไปแล้วทำให้โพรงจมูกมีอาการเสียดแทงหนักทำให้เกิดลมบันดาลภายในช่องกระดูกแล้วก็ทำให้เกิดการสะท้อนมาถึงเนื้อหนังมังสาและเส้นประสาทรอบข้อกระดูกแล้วทำให้เกิดกระบวนการสันตาปเป็นปรากฏการณ์กำหมุนตึงตึงเครียดของกล้ามเนื้อ มันต้องวิเคราะห์อย่างนี้ด้วยในชั้นของโคตภูญาณเนื้อกูเมื่อย เนื้อก้อนไหนมันเมื่อยเมื่อยเพราะอะไรแล้วมันต้องสรุปให้ได้ว่าเนื้อกูมีที่ไหนมันมีแค่ธาตุทั้งสี่มหาภูตรูปคือดินน้ำลมและไฟที่ไหนเป็นเนื้อกู นั่นคือชั้นโคตภูญาณชั้นนี้เป็นปัญญาล้วนๆลูก เป็นปัญญาล้วนๆแต่ยังไม่ถึงนั่นมึงเอาแค่ให้พ้นรู้สึก มึงรู้สึกไหมเนี่ยมึงรู้สึกไหม รู้สึกไหม กูกูสอนมึงเนี่ยกูเริ่มอยากจะรู้สึกมึงแล้ว คันไม้คันมือแล้วเนี่ย ไอ้งั้นมันก็เมาอย่างนั้นน่ะเมาอย่างนั้นน่ะบอกให้แยกความคิดกับความรู้สึกเลย